สวัสดีครับ สวัสดี FC ตอนนี้สายจดวันทัวร์ครับ สวัสดี FC ยังต๊อกครับ วันนี้เรามีภารกิจสำคัญนะครับ
ดีครับ
<laughs> นี่ครับ วันนี้เราจะมาฝึกทหารนะครับ เรามีเกมมาให้เล่นครับยังต๊อกนะครับเนาะ วันนี้เรามีเกมนะครับ ให้ยังต๊อกเล่นครับ ฝึกทหารครับ ออกสู่สงครามครับโลกครั้งที่3นะครับเนาะ ครับ พ่นจูโจมนะครับยังต๊อกครับ นี่ครับยศเพื่อนครับ นี่ครับ3ดาวครับ คุณยังต๊อกนะครับ นี่เหรียญกาหารครับนี่นะครับ เหรียญกาหาร นี่เหรียญกาหารครับ1 2 3 4 6 6เหรียญครับ6สมรภูมินะครับนี่ครับ วันนี้นะครับหน่วยรบพิเศษเท่าเอื้อนเขามาประจำการครับ มาฝึกวิทยา นี่ก็ยุทธวิธีนะครับ การรบแบบกองโจรนะครับเนาะของยังต๊อกครับ เขียนคิวคิวพูดแล้วคิวคิว โอ้เดี๋ยวครับ
ก็ยังหัวเตี้ยโต
แบบกองโจรนะครับเนาะ ว่าครับยังต๊อก จะหลบลูกระเบิดได้ไหมนะครับ ในการเขายิงคูดอันก็ฆ่าศึกนะครับ ยิงระเบิดมา ให้ยังต๊อกสลบลูกระเบิดได้บ่ครับ ลูกระเบิดทั้งหมดมี10ลูกนะครับ ให้ยังต๊อกลบลูกระเบิดครับ ถ้าลบได้ครับบ่ถือระเบิด ตามร่างกายนะครับ ผ่านการฝึกฝนแล้วก็มอบยศ พลจัตวาให้ไปเลยนะครับ ผม แล้วก็มีเงินรางวัลให้นะครับ ผม นี่ครับบรรยากาศนี่ครับนี่ครับสังเวียนสังสนามรบครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับเห็นว่าสนามรบ โอ้โห ไกลๆไปไกล
เอาแค่สนามรบ
โอ้พงเปรตครับนี่ครับ
เอาจะบอย
นี่คืออาวุธประจำกายของเขานะครับ แล้วก็นี่ครับ ปืนสั้นนะครับ นี่ก็ปืนกับ SK นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
มึงจะเล่นกูนะ
คุณมีความพร้อมมากแค่ไหนครับ
ผมมีความพร้อมแค่
แค่ไหน
80%
โอ้ถือว่าเยอะครับ 80% ถือว่าเยอะเนาะ
นอกนั้นแล้วแต่เขา
<laughs> 3ดาวครับนี่ครับ3ดาวเรียนกล้าหาญนะครับอย่างต๊อก โอ้นักรบพ้องเท กระดุมเสือนะครับไม่ใช่กระดุมเสือครับหันหลังบ้าง นี่ครับ หน่วยจู่โจมพิเศษนะครับนี่ครับจะมาฝึกมือครับ ถาพานนะครับเนาะติดยศจัตวาให้เลยนะครับ เป็นพลตรีจัตวายังต๊อกกกแต่นะครับเนาะ แล้วก็ มอบหมายภารกิจต่อไปนะครับเนาะอ่ะ เพื่อไม่การเสียเวลา เริ่มเนาะ <laughs> อย่างวะ
เฮ้ยไม่ได้สิเล็บ
ก็อย่างนี้ อ่ะบอกเรื่องอะไรพี่น้องมันจริงยิ่งเลย โอเคปะเข้าไปชมสู่สนามรบมาเลยนะครับไป
โอเคครับ
ไกลไกล นี่ <laughs> อ่ะ นี่ครับ
กูสิรบผล
เดี๋ยวมันเยอะจะถอยมันเจ้ามันอยู่รวมๆนี่มันเชื่อจะโยก
เออนะพ่อ
บอกว่านั่นมองรูปๆมัน
อ่ะนี่นะครับ
รูปๆมันเจ้าจังโยก
เรื่องบอกไปพี่น้องครับเรื่องบอกไปนะครับเนาะ
มองรวมๆนี่มองรูปๆนี่
เรื่องบอกไปว่า
หมอบตามหลังคาน้ำเด้อมาอีก
ลืมไปว่าทาแพ้นะครับเนาะถ้าถึงระเบิดนะครับเนาะ แล้วก็หน่วยของเราจะทำการลงโทษนะครับให้ยังต๊อก กินอะไรนะครับท้ายคลิปนะครับเนาะแต่ตอนนี้เรามาฝึกก่อนครับว่า ยังต๊อกสิรบระเบิดได้บ่นะครับลูกแรกนะครับรบ นี่ครับคู่เฟิงเข้ามานะครับเดี๋ยว ยืนก่อนครับนี่ครับ <laughs> ลูกระเบิดครับ
ระเบิด
นี่
ซ้อมอยู่
เอาจริงได้บ่
เอาจริงได้บ่หรือซ้อมก่อน
ซ้อมบ่
ฮะ ซ้อมก่อนลูกแรกบ่ ที่ซ้อมอยู่บ่
เอาเลยวะ10ทั้งหมด10ลูก
10 ลูก
อ่ะลูกไม่ต้องซ้อมหรอกเอาเลยลูกแรกนะครับไปโอ้โหตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ลูก
ตายแล้วดึงไปดึงไป ไปกันลงมาแม่งถือกูลูกเลยมาเลยเอาใส่น้ำเอาใส่น้ำนะหนีไปหนีไปอะไรแล้ว ระเบิดมาแล้ว ยิงเขาอีกทียิงเขาอีกที ตายตายเลย พอถึงเร็ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้วสู้สู้โอ้ โอ้ ยิงเขายิงเขายิงไป จุดจบ จุดจบ ข้านมอบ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  มอบไปมอบไป มอบไป มอบไป ข้านี้เร็ว โอ้สุดยอดเลยวะโอ้มาถึงเลยนะ โอ้ระเบิดมาถึงเลยเอา มาถึง โอ้นึกระเบิดกับบนมันจะเหลือเกิน อ่ะ
มึงเคยได้แล้วกูที่กูพี่ระเบิด มึงเฟี้ยว
ลุกขึ้น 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 ลุกขึ้นมาครับมา อ่ะ ภารกิจ ภารกิจ ตายเจเล
เอาไปเคียงหน่อยกูไม่ใช่ว่า
ภารกิจมาสำเร็จครับพี่น้องครับถึงสู้ลูก ลูกเกิด จบภารกิจครับยังต๊อกไม่ได้ไปต่อนะครับ ไปล้างหน้าออกแล้วก็มา ถูกทำโทษต่อไปนะครับเนาะ บ่ผ่านแล้วครับ ไปฝึกมาใหม่ ไปล้างหน้าออก แล้วก็มาถูกทำโทษนะครับรอบต่อไปนะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> ถึงสู้ลูกเดี๋ยวไปสัมผัสในจังหวะก็ยังไป ได้ก็ ถึงสู้ลูกบ่ ลบมาท่านได้จังเลย
โดนถูกครับผมรบท่าน
มันมาไม่ผลบ่
มาไว้โพด
โอ้
กระจักสิผมลบทั้งไหนทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ ผมก็ลบท่านแล้วเนาะ
โอ้สมรภูมิมาหกสมรภูมิซอยยังไงเลย
เบิ่งเขากิ่งลบหนาวลบหลังเป็นอย่างลูกถึกก็ถึกลูกบ่ถึกก็บ่ถึก
ลูกบ่ถึกก็หลายอยู่
วันเวลาผมถึกอ่ะ ผมก็ต้องยอม สวัสดีครับ
ไปล้างหน้าก่อนยังมาเรียเลยภารกิจจะมาจบเลย ถึงทำโทษต่ออีกเลย หน่วยจู่โจมครับ ไปล้างหน้าออกล้างหน้าออก เสร็จภารกิจครับอาบน้ำครับพี่น้องครับ พอไป โอ้ยวัน
ครับหน่วยจู่โจมของเรา
วัดสภาพครับเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยหน่วยจู่โจม
ไม่ผ่านรอบนี้
มาผ่านครับต้องให้ไปจะมีแก่ตัวอีกอยู่ ถือให้ลูกปวด มานี่ โอ้ หน่วยจู่โจมพิเศษครับบ่ผ่านครับ หน่วยจู่โจมหน่วยจู่โจมพิเศษ ฝึกหน่วยจู่โจมจะไปออกรบ อาน้ำท่านะครับพี่น้องครับเนี่ยได้ครับ ขอร่างใจยังต๊อกนะครับเด้อครับทุ่มทุนสร้างเพื่อ FC ยังต๊อกโดยเฉพาะได้นี่ โอ้โหอีดาบเนียบเดียวเขาอยู่อีดาบมันก็แท่งเอาแท่งใส่ย่ำลม
แท่งเวลา แท่งทุกเลย
หน่วยจู่โจม
บ่หัน
<laughs> มีดเย็บเอวอยู่ก็อยากมีแท่งเนี่ยมีดเย็บเอวนะครับต้องมีต้องปืนสั่น เย็บเอวอยู่ นะมาครับพี่น้องครับมานะครับ นี่ครับ เป็นอาหารของทหารผ่านศึกแล้วครับเนาะ คือว่ากิมจิผักกาดขาวแล้วครับเนาะโคตรแพ้แล้วกันนี่ครับ ของมากยังต่อกับบาซาบิแบบหลอดครับรุนแรงคูณ2นะ โอ้มาเลย
อีกแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้วท่าน คำเดียวพ่อไอ้คำเดียวพ่อไม่กินไร แพ้ก็คือแพ้เนาะ
บ่ตายกูบ่เหลือ
อ่ะแยกกันพี่น้องครับ
หนาวติกว่า
น่าอยู่อ่ะ
หนาวครับ
โอ้สมประกาศบ้านห้องละดมกัน
บ่ฮู้
วาซาบินะครับหลอดนะครับเนาะกับกิมจินะครับเนาะ ไม่เสียงว่า
เสือ
โอ้ยมันหวานตัวมันเสียบอยู่มันสม
อู้
อ่ะทีมงานเก็บไปนะ เสียบอยู่ครับกิมจิกิมจิของเกาหลีนะครับเนาะ เกาหลีบวกญี่ปุ่นครับพี่น้องครับ ตรงนี้นะ
สวย
ครับ
ไป
ไปโฟด มันขึ้นดังนี่
เยอะก็เยอะอย่างละ
นี่ครับ นี่คือการทำโทษนะครับของพลทหารยังต๊อกครับ หอมไป
มาทำ
จะกินนะครับนะ
หักออกสิเพราะตัวนี้มันขึ้นดัง
มันสมอยู่
มันสมอยู่มันตัดอยู่ หนึ่งสองสามเอาบังละ เอาไปเขียวไปลูกกองกอง กอง กอง
อยากได้อยากได้ อยากได้ ใช่กินไหมใช่กินไหม
นักเกี่ยว เราทหารเราต้องอดทนเราเป็นทหาร เราเป็นทหารเราต้องอดทน นี่ครับ เป็นการเหรียญให้เป็นช้างนะครับ กินแตะเหล่าไรเฮ็ดเวียกครับ เฮ็ดเวียกพลทหาร
เดี๋ยว
บ่กล้ากินเหล้าอีกจักเทื่อบัดนี้ เศร้าอยากแล้วบ่เราบัดนี้ กินเหล้าเบิดมือ บอกว่าจะอย่าให้กินเหล้ายังเว้นบอกว่าจะพาไปออกเรา ตื่นเช้ามาบ่ไปครับย่าน <laughs> แต่ถนนลงเองหรอกคนว่า แต่ก็บ่ค่อยได้กินหรอกครับเฮ้ยกินเท่านึง อันนี้เพิ่นไปเกี่ยวไปซอยเขาเกี่ยวเขามีเหล้าเขามาก็เลยเปกน้ำเขาก็เลยมองอะไรจักหน่อย สุดยอด
ผมขันเขา อันไอ้ ญาติพี่น้องบ่ได้ ขันบ่ ทำเป็กเพราะว่า
โอ้กินเขาบ่ได้เขายกให้เขายกเราเป๊กเราให้ไปช่วยเขา
ก็คือ
เขาบ่กินก็จะว่าท่าทาง
ผมไปย่อกระสอบใส่เขา ขึ้นรถจังสี คันบ่กินเขาก็ว่า
ท่าทางแท้ใช่ไหม
คือท่าทางเนี่ยมึงเป็นพระเอกมึงละลายไงบ่ มีแต่คำมาก
จะคำด่าเขามา ก็เลยแบบ ก็ต้องกินให้เขาเนี่ย
เขาก็ เออผมกินอยู่ครับ
ดีแล้วดีแล้ว
แป๊บนึงผมว่าเออหน้าอีกซ้อนกันอีก
ครับ ปกติก็บ่ค่อยกินเนาะ
บ่ครับ ผมอยู่ธรรมศาสตร์
ตรงตรงตรงเดี๋ยวตรง
ทั้งหมดแถวตรง เลิกแถว ไปอาบน้ำ
ไปเลยเว้ย กูสิมาทางไหนดี
โอเคครับเป็นคลิปม่วนๆนะครับเนาะคลิปสนุกสนานนะครับเนาะฝากติดตามสองดันแทสายจดวันตัวนะครับเป็นการแสดงม่วนๆใน FC ยังต๊อกเบิงครับ ที่ FC ถามหามาให้ถ่ายคลิปยังต๊อกเลยนะครับเด้อนี่ครับก็จะมีเกมยังมาเด่นให้เพื่อนเลยนะครับพ่อให้เพื่อนมีได้ไรนะครับเนาะมีเงิน เอาไปให้พ่อให้แม่เอาไปซื้อเรากินเดี๋ยวแต่เพื่อน นะครับเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ต่างๆนะครับ ขอบคุณ สุภูสุคนนะครับทีมงานนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสายจวด นี่ครับเบื้องหลังครับพี่น้องครับ
เอาแค่หาใส่มีอย่างมีแค่เดียว
อยู่ซื่อๆห่วย
สาโทษบ่
เบื้องหลัง การถ่ายทำครับพี่น้องครับ
เขาว่ากูเปื่อนเบิดตัวรถ
นะหลายอย่าง
ก็ใช้ได้แต่ละศาสตร์ว่าเป็นง่ายๆนะครับพี่น้องครับ
เอา มึงว่ากูล้างยากสมมติทำไม
โอ้ มันก็เบื่อ
เบิดตัวกูนี่มึงว่าแขนข้างเดียวว่ากูล้างยากเลย
แล้วก็จุ่มน้ำไม่ดี
หยังวะ
โอ้เกี่ยวกันเลยมันเบื่อ
กูว่าแล้วมุ้ยปัญญา
เฮ้ยหยด จดเช็คเหรียญ เช็คดาว โอ้พ้นจักรวาลครับพี่น้องครับยศเพิ่นสุดยอดดีครับ
พูดจะไม่เลย
ก่อนที่นี่ครับก่อนที่ถ่ายทำครับ
กันหน่อยพูด
ก่อนที่ถ่ายทำนะครับนี่ครับเบื้องหลังครับก่อนถ่ายทำนะครับเนาะนี่ครับ